นี่พวกแกฟังไว้ให้ดี เพราะฉันจะไม่พูดอีกเป็นครั้งที่สอง ฉันธีรัตน์ ธีรัตน์สหพิวัฒน์ จำใส่หัวไว้ด้วยล่ะ รู้ไหมครับว่าการที่คุณสสเนี่ยต้องมาอยู่ในสภาพนี้มันเป็นเพราะอะไรกัน ก็เพราะว่าคุณมาขวางบริษัทโอริออนไง
ปล่อยฉันไปนะไอ้พวกสารเลว
แล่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 บ่นไปก็ตายอยู่ดีไอ้แก่ ฝากจัดการมันด้วยแล้วกัน เอาให้ไม่เหลือร่องรอยแม้แต่นิดเดียว
ได้เลยครับผม
ทำไมต้องมีแค่ฉันที่ต้องทำงานเก็บกวาดแบบนี้เนี่ย แต่เพื่อตำแหน่งประธานบริษัทโอริออนแล้ว ฉันธีรัตน์ ก็ยอมทำทุกอย่างไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม
นี่ก็มีฉันอยู่ด้านหน้านี่ไง ทำไมไม่สนใจคนด้านหน้านี่หน่อยล่ะ
เล่นกับมันเบาๆหน่อย เดี๋ยวมันก็ตายเข้าให้หรอก
เอ๊ะตายเหรอ พูดซะน่ากลัวเชียวนะ อันนี้ก็ขอโทษแล้วว่าไม่เห็นน่ารักเลย
คุณเพชร พอได้แล้ว เดี๋ยวมันตายจริงเราจะยุ่งยากเอานะครับ
พูดคำว่าตายซะน่ากลัวเชียวอะ แค่นี้น่ะไม่ตายหรอกนะ
อ่ะ ทำไมไม่เก็บอุปกรณ์ให้เป็นระเบียบกันนะ
โอ้ยร้อนจังเลย อยากออกไปข้างนอกวะ
แต่ก็ร้อนจริง ฉันใส่ชุดสูทอย่างนี้ก็ยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่
เฮ้ย รอนานแล้วนะเนี่ย ที่นี่ก็ร้อนอีกอะ เอ๋ ดูซิใครมาเอ่ยนะ
ถามจริงเถอะ เอ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยฉันจะออกไปด้านนอกซ้อมไอ้นี่หนักๆเลยแล้วกันนะเว้ย
อยู่ดีไม่ว่าดีมายุ่งโมโหฉันเฉยเลยวะไอ้นี่นี่
เฮ้ยทำไมไม่ร้องอะไรเลยอะ ไม่โรแมนติกเอาซะเลยนะ เฮ้ย ฉันไปก่อนแล้วกันนะ ไอ้เจ้านั่นน่ะปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็ตื่นเอง โชคดีแล้วกันนะ
ครับคุณเพชร นี่ไงผมขออีกสักที
ไอ้ให้ตายสิ เล่นแรงกันชะมัด เปื้อนไปหมดทั้งตัวเลยอ่า เลือดออกนี่นะ อ่าไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เดี๋ยวก็หายเลย โอ้ย เจ็บตัวอีกจนได้ ทั้งๆที่พยายามไม่ไปยุ่งกับเจ้าพวกนี้แล้วท้าๆเฮ้ย ถ้าไม่ใช่เพราะว่าที่บ้านขอไว้ละก็นะ
ในพิธีคืนนี้ ไม่มีใครรู้หรอกว่า ใคร คือคนที่ตายไปแล้วจริงๆ